สวัสดีครับ แม็กนะครับ จากช่อง Mcford ครับ วันนี้แม็กมีรถยนต์เจ็ดที่นั่งนะครับ ตัวท็อปมาให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับ บอกเลยว่าคันนี้แต่งถูกใจลูกค้าแน่ คันนี้นะครับแต่งแนวสุลต่านนะครับ แล้วก็เน้นเป็น All black นะครับ คันนี้เป็น Everest Titanium สี่คูณสี่ ครับ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทครับ เดี๋ยวพาไปชมรอบคันกันนะครับว่าแต่งอะไรบ้าง ตัวนี้นะเป็นเครื่องยนต์นะครับ สองจุดศูนย์ นะ สองร้อยสิบ แรงม้านะครับ ห้าร้อย แรงบิดมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติหกสิบ สปีดเลย มารับชมกันครับว่าแต่งอะไร เริ่มที่ฝากระโปรงด้านบนนะครับ ในรุ่นของตัว Everest Titanium นะครับ คันนี้มีการติดตั้งนะครับในส่วนของตัวโลโก้คำว่า Everest หล่อๆ มาแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของกระจังหน้าครับ มีการเปลี่ยนครับเป็นของ Victor ไฟ แอล อี ดี ด้านบน สาม ดวงครับ เลือกสีได้จะเป็นสีขาวหรือสีส้มนั่นเอง ม้าครับ เลือกได้จะเป็นสีโครเมียม หรือสีทองหล่อๆแบบนี้ เลือกได้อีกจะเป็นตัวเล็กหรือตัวใหญ่ แล้วแต่ลูกค้าต้องการเลย ตัวนี้นะครับจะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ มีที่หน้ารถนะครับ ข้างกระจกนะครับ แล้วก็หลังรถนะ ส่วนตัวไฟนะครับ ตัวนี้เป็นไฟมาเฟียหรือไฟตาแมวที่ลูกค้าเห็นกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟ แอล อี ดี สีฟ้านั่นเองนะครับ อ่ะ มาต่อกันที่ไฟหน้าบ้าง ไฟหน้าครับ Matrix แบบ แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้เป็นไฟนะที่ปรับลำแสงตามความเร็วของรถนะครับ เป็นรุ่นท็อปๆเหมือนกับตัว Raptor เลยนะครับ มีไฟ daytime ส่องเวลากลางวัน ตัวนี้นะครับก็จะมีในส่วนของการครอบนะครับ ไฟหน้าให้มันดูคม ดูดุขึ้นนะครับ ตัวครอบเนี่ยลูกค้าก็เลือกเป็นสีดำเงานะครับ ให้มัน match กับตัวรถเลยนะครับ ด้านล่างครับ กล้องเรดาร์ Stop and Go Lane Keeping Lane Centering ระบบตรวจจับการชนด้านหน้าและด้านหลังนะครับ แล้วก็ระบบตรวจจับคนในข้ามถนนนะครับ ให้มาครบให้มาเต็มเลยนะครับ ไม่พอนี่ เซ็นเซอร์หน้า สี่ จุดครับ เซ็นเซอร์หลังอีก สี่ จุดนะครับ แล้วก็ไฟนะครับ ตัวนี้เป็นไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี แปรผันตามพวงมาลัยด้วยนะครับ ส่วนชุดกันชนหน้านะครับ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นของ เอ เค ซี ครับ เป็นสีดำเงานะ ให้ match กับตัวรถเลย เลือกได้นะครับว่าจะเป็น Victor เอ เค ซี นะครับ หรือว่า Lenon One หรือ Victor ได้หมดเลยนะครับ ห่วงลากจูงทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเลย มาดูด้านข้างตัวรถกันครับ ซุ้มล้อครับ เป็นชุดเดียวกันเลยนะ ลูกค้าเลือกได้นะครับ จะว่าติดตั้งของ Victor หรือว่าจะเป็นของ เอ เค ซี แล้วแต่ชอบนะครับ ช่วงล่างครับ ตัวนี้ปีกนกอิสระแบบ สอง ชั้นนะครับ มาพร้อมกับเหล็กกันโคลงนะครับ เป็นดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อเลย แต่ความพิเศษของรุ่นนี้นะครับ มีการโหลดลงมา สอง นิ้วครับ พร้อมกับเปลี่ยนปีกนกนะครับ เป็นของ Profender ครับ ชุดช่วงล่างโช้คนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นแปดสัตปรับปรับแปดระดับนะครับ เป็นของ โอ อี เอ็ม นะครับ สองจุดห้า นะ ส่วนแม็กและยางนะครับ ลูกค้าก็เลือกเปลี่ยนนะ เป็นแม็กของตัวลายเวกนะครับ ตัวนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับ ยางก็เป็นของโตโยนะครับ อันนี้เป็นแม็กนะครับที่เป็นยี่ห้อ V Racing นั่นเองนะ แล้วแต่ชอบ ใครชอบลายไหนแจ้งได้ กระจกครับ ตัวนี้ปรับไฟฟ้าแล้วก็พับเดย์ด้วยไฟฟ้าด้วยนะครับ มีไฟ แอล อี ดี ครับ มีไฟส่องข้างตัวรถครับ แล้วก็กล้องนะครับ ระบบ blind spot นะครับ ตรวจจับรถที่มาดับด้านข้างมีให้ด้วย ฟิล์มครับ เป็นฟิล์มเซรามิกนะครับ เลือกเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ ตัวนี้รับประกันนาน เจ็ด ปีเต็มเลย กันสาดติดตั้งให้แล้วนะครับ ด้านบนนะครับมีการ wrap นะ เป็นสีดำนะครับ ให้หมดให้ match กับตัวรถเลย เดิมทีในรุ่นนี้จะเป็นสีโครเมียมนะครับ ส่วนด้านบนนะครับจะมี panoramic moonroof นะ สามารถเปิดได้ด้วยนะครับ เปิดเปิดหลังคาให้ลูกค้านะครับ ได้รับวิวได้ชมวิวกันนะครับ ระบบ smart keyless มีให้ครับ โลโก้ไทเทเนียมอ่าด้านหลังครับ ตัวนี้จะเป็นแบบ ห้า ลิงก์นะครับ ทางนั้นอ่ะทุกการขับขี่ของลูกค้านะครับ อุ่นใจได้เลยนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลย AdBlue ครับ โมเดลใหม่ครับ สองพันยี่สิบห้า ต้องมี AdBlue นะครับ ตัวนี้นะ จุได้ถึง สิบแปดจุดห้า ลิตรเลยนะครับอ่ะมาดูด้านหลังกัน สปอยเลอร์หลังนะครับ ด้านบนก็มีการเปลี่ยนนะครับ แล้วก็อย่างที่แจ้งลูกค้าเลยทำสีนะครับ ไฟนะครับ ตัวนี้ก็เป็นไฟเบรกดวงที่สามนะครับ ไล่ฝ้ามีให้ที่ปัดน้ำฝนนะครับ ออโต้คันนี้นะครับ มีติดสติ๊กเกอร์โคมลมดำมานะครับ ตัวนี้ก็จะออกดำๆหน่อยนะครับ เวลาที่ลูกค้าเบรกก็จะเพิ่มมิติและความสวยงามนะครับ โลโก้เอเวอเรสต์มีให้ครับ กล้องมองหลังครับ sync กับหน้าจอ สิบสอง นิ้วด้านใน ตัวนี้นะครับมีโลโก้คำว่าไทเทเนียมด้วย แล้วก็ท้ายเนี่ยเป็นไฟฟ้านะ ชุดแต่งด้านล่างครับ ตัวนี้นะกันชนท้ายนะ เป็นของวิกเตอร์นะครับ ลูกค้าเลือกเองนะครับ เซ็นเซอร์หลัง สี่ จุดนะครับยางอะไหล่มีให้นะครับ ตัวนี้นะ มีแอร์แบ็กก็ถึง เจ็ด ลูกเลยไปดูภายในกันครับ เบาะหนังนะครับนี่อย่างดีเลยนะ เดินได้ด้วยได้สีดำนะครับ ปรับไฟฟ้าแปดทิศทางเลยนะครับ แล้วก็บอกเลยว่าเป็นหนังอย่างอย่างดีเลยนะ ในส่วนของคอนโซลหน้าครับ ตัวนี้ก็มีส่วนของไฟ ambient light ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวรถเนี่ยจะเน้นเป็นโทนออกสีดำนะครับ เรียบหรูนะ ดูแพงนะครับ ด้วยสีโครเมียมนะครับ ตัดมานะ หน้าจอขนาด สิบสอง นิ้วครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็ Sync โฟร์ เอ ด้วยนะครับ สตาร์ทรถผ่านมือถือได้ แล้วก็เช็คตำแหน่งรถผ่านมือถือได้ด้วยนะครับ แอร์ ออโต้ครับ แยกซ้ายขวา ด้านล่างมี Type C มี ยู เอส บี ให้นะครับ แล้วก็ Wireless Charger หัวเกียร์นะครับ e-shifter นะครับ หัวเกียร์ไฟฟ้า เบรกมือนะครับไฟไฟฟ้านะครับ ปรับนะครับ four High four Low ได้ด้วยแบบ Drive Mode นั่นเองนะครับ ตัวนี้ปรับโหมดการขับขี่ได้นะอ่ามีระบบ Off Road นะครับ แล้วก็ Auto Start Stop นะครับ ส่วนพวงมาลัยเนี่ย เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เป็นจุดเด่นของ Ford เรา Cruise Control Adaptive Cruise Control Lane Keeping ให้มาครบครับ ด้านบนนะครับ ก็มีในส่วนของกระจกตัดลดแสงจากรถคันหลังครับ พร้อมกับที่เสียบต่อกล้องหน้ารถนะครับอ่ะลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจในรุ่นไทเทเนียมนะครับ สามารถรับส่วนลดพิเศษได้นะครับ มูลค่ามากกว่า หนึ่งแสน บาท หรือใครอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ ทักมาคุยกันที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ครับยังไงวันนี้ก่อนจากการฝาก Everest Titanium นะครับ แต่ง All Black แนวสุลต่านคันนี้ด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ